สวัสดีวันเด็กนะครับ นี่ แป้นเราวันนี้กินเยอะนะครับผม วันนี้กินอิ่มนะครับแม่ FC นะครับผม ท้องเต็มนะครับวันนี้ ดูดิครับ ขอกินเก่งนะครับผม นี่มีแต่คนให้แม่แป้นเรานะครับเพราะว่าขอเก่ง แป้น แป้นจ๋า แป้น อิ่มหรือยัง ฮะ อิ่มยังลูก อิ่มหรือยัง ฮะ ยังไม่อิ่มเหรอ แป้นยังไม่อิ่มนะครับผม ดูดิครับ ดู วันนี้ก็มาอยู่ตลาดท่องเที่ยวนะครับผม นี่นะครับ วันนี้ ตอนบ่ายแล้วนะครับ วันนี้ก็เด็กๆมาเยอะนะครับ แล้วก็ วันเด็กด้วยนะครับ วันนี้ กินอิ่มเลยนะครับ วันนี้ดูดิครับ <laughs> อิ่มไหมจ๊ะ ฮะ อิ่มหรือเปล่า เอาขอกินอีกแล้วดูไหมฮะ ขอกินเก่งนะครับผม ทุกคน ขอกินอีกแล้วนะครับผม ดู ดูครับ <laughs> สวัสดี เดี๋ยวไม่ทันเพื่อนแย่งไปกินนะครับ เป็นเราไม่หวัดดีเลยนะครับ นี่ ขอกินอีกแล้วนะครับ ไม่มีใครให้ก็ขอนะครับ เอาให้เลย <laughs>
เรายืนตรงนี้แหละ
ดูนะ วันนี้เด็กๆเยอะนะครับ เพราะเป็นวันเด็กนะครับ ขอบคุณค่าก่อนแป้น ค่าก่อนลูก ดูครับ กินเก่งนะครับ ยังไม่อิ่มนะครับ กินได้อยู่ ดู ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่ายัง
เดี๋ยวจะไปให้ลิง ไม่มีตังค์ซื้อของให้ลิงนะ
โอเคนะครับ นี่นะครับก็สวัสดีวันเด็กๆนะครับ วันนี้แป้นเราก็กินอิ่มนะครับ ดูครับ มีเด็กๆก็มาป้อนอาหารเยอะนะครับ วันนี้ นี่ไง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่าน้องด้วย ขอบคุณค่าน้องยัง <laughs> กินอิ่มมากนะครับ วันนี้ก็เนี่ยบรรยากาศที่ปางก็ช่วงบ่ายนะครับ นี่รุ่นคุณยายไม่มานะครับ จะเป็นปูนซาบนะครับ ก็
อยากกินนะ
แป้นของเรานะครับ นี่ก็จะเป็นพลายดอย พลายบอยกับทองเพชรนะครับ สีดอทองเพชร
Do you want to feed it?
Yeah ประเด็นนี่เด็กน้อยนะครับ
Okay, that's it.
โอ้นะครับ นี่ครับบรรยากาศที่ปางเราก็อากาศเย็นสบายนะครับผม นะ นี่เด็ก ดูขอกินดูดิ แป้นขอกินดิครับ ดู ขอกินเก่งไหม ขอกินหน่อย แป้น ขอบคุณค่ายัง ขอบคุณค่ายัง ขอกินหน่อยค่ะ นี่ฮะ นี่ฮะก็เป็นแป้นนะครับผมนี่ดู ขอบคุณค่ายังขอบคุณค่ายัง เดี๋ยวว่าเด็กๆเขาครับ นี่ขอบคุณค่าด้วยนะ
เนี่ยตัวนู้น
โอเคนะ ดูครับ เขาไปแล้วไปข้างบนแป้นทำไง แป้นตามนะครับ แป้นตาม ตามดูดิ <laughs> โอ้โหนะครับ ไม่ยอมปล่อยให้เขาไปนะ คือยังไม่อิ่มนะ คือยังหิวอยู่นะครับ ท้องก็เต็มอยู่นะครับผมนี่ นี่น้องก็ยังให้เขาอีกนะครับผมดูครับ แป้นขอบคุณน้องยัง ดูครับ ขอกินเก่ง ขอกินเก่งมาก ดู นี่วันเด็กครับ เด็กเยอะนะครับ วันนี้ ครอบครัวก็พากันมาที่ปางช้างแม่สาเรานะครับ ตอนนี้ก็ ยัง ให้นักท่องเที่ยวเข้ามา ฟรีนะครับผม นี่นะครับ อ้าวหมดแล้วนะ ขอบคุณค่ายัง ดูครับ <laughs> นี่ยอมใจอ่อนเลยนะครับ เอามาให้กินอีกนะครับผม ดูแป้นเรา ก็จะเป็นแตงนะครับ แตงนะลูกเล็กๆนะครับ นี่ กินไวมากเลยนะ วันนี้ก็ท้องเต็มอยู่นะครับ นี่ ดูนะฮะ ขอบคุณค่ายัง ขอบคุณค่าน้องขอบคุณค่าน้องด้วยลูก อ้าว น้องจะไปแล้วนะได้ยินเสียงกลับมาอีกนะ เรียกเก่งนะครับ เรียกเขากินเก่งมากนะครับผมดูดิครับ ดู กินเยอะนะครับวันนี้ <laughs> ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าสวยสวยๆลูกค่าสวย บอลดีบอลสวยๆลูกขอบคุณค่า ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน โอเคนะครับวันนี้แป้นเรากินอิ่มนะครับผม กดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายลูกบ๊ายบายแป้น กินอิ่มนะครับกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีนะครับ